ปอ
อืมอ๋อทุกคนเลย ตรงนี้ ที่ห้องก็หลายมีจ้ะ
เอามามามากำลังแซ่บ
มาทุกคน เอาเลยลงมือเลยเนาะไป
อืม เดี๋ยวนะคุณ
น้ำจะเจอก็
อืม
ไม่ได้ทุกคนเป็นน้ำไม่น้ำเดียว
แซ่บทุกคน
วันนี้เขามาสี่คน ให้กงแล้วกับ บ้ากอฟโอเคแล้วก็บ้าโคซี
บาคันใจ บาคันใจนะทุกคน
อ๋อกระปุก
อืม
อ๋อได้นะ
ที่เราจะกินไว้อันนี้นะ
เอาเลย
บงเดี๋ยวอิ่ม
เยอะ
ตามนี้แซ่บไหมเนาะจัดไปเลยบงจองเอา ลุย
ไปเลยวันนี้
อืดเอายองเลย
เอาทำอะไร
เยอะ มา
เอาคำหนึ่งลงไปเอาว่าจำได้ลงท้องไปแล้ว นี่เอาเมอจังซี่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ทักทายสบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้กับพวกกับซองสี่ผู้ไทยบ้านนาคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้กับสาวเค้กน้อยแล้วก็หัวหน้ากงเพิ่นมาลิ้นน้ำทุกคน แล้วก็เบ้ากอฟเนาะ มากินตำมี่ทุกคน
สบายดีทุกคนเค้กน้อยสาวผู้ไทยเด้อ
แล้วทุกคน
สวัสดี
เป็นอะไรวะ
กงทินผู้ไทยเด้อฝากติดตามไปเด้อคันว่าคนผู้ให้ไทยเปกอะ
<laughs> มีคำเบา
เต็มแม่คุณแม่ไหน
เปิ้ล ฝากติดตามเลยเด้อ
อันนี้ก็
เขาภาษีกันนะแค่ เออ
นี่ทุกคนเป็นแค่กสิมาตำมี่ สาวเค้กที่เป็นผู้ตำเนาะเพราะว่าสาวฟิล์มยังไม่ได้มา
จะฟิล์มทางยังค่าซักเกินอยู่ทุกคน
อืม มีมีจักห่อเฮ้ย
มีฮะ
มีห้าห่ออุ้ย ไปกินเมิร์ดบ่ แล้วก็มีลูซีนเนาะทุกคนแล้วก็ ที่เดี๋ยวนี้คอนดอก
ทำแบบ
อ่า ตอนนี้เขาก็ซื้อมาเอามาคิดทุกคน มาคิดก็คืออยู่ด้านหน้าเถงนี้เลยเนาะ นี่มาคิด กำลังเป็นทุกคนเลยนี่มันจะมายืดๆ อืม แต่ฝนตกนี่ก็ล้มทุกคน เดี๋ยวเอาไม้ค้ำไว้เนาะ นี่ หากสิหาปิดเอามาซุกเนาะทุกคน ตัวหล่นแล้วก็มี นี่ทางนี้สิซุกหลายก็ทางนั้น อืม กกนี้ก็จนได้คำไว้ทุกคนแล้วก็เอาเซอร์มัดไว้เนาะนี่มัดไว้กับสังกะสีนี่เลย ถ้ามีมัดก็คือเตยลงมาพี่ทุกคน
ทุกคนมาได้ห้ากับซีมาโลมีเนาะ นี่มาม่า ที่จริงถ้าว่าตำมี่ ห้าห่อทุกคนแต่ว่าเหลือสี่ห่อเพราะว่าไปกินและถุงนึงกินดิ ก็นอกจากตำมี่ เตรียมเครื่องปรุงเครื่องปรุงข้าวสิตำมี่มันนี่ก็มีมะเขือแล้วก็น้ำตาลปลาแร่หัวกระเทียมเกลือแป้งนัวนี่เนาะทุกคน มาเริ่มกันเลยใส่มะเขือลงไปมะเขือนี่ก็บ้าพอสีลงไปเอาจากต้นสดๆใหม่ๆจ้ะทุกคน น่าสิลองสีมือมันนี่
มี มีแต่แนวซดเนาะ ไปได้นี่ดีซดแล้วนี่เยอะหมดเลย
เดี๋ยว
มันแซ่บ
ถ้าได้บสดแล้ว
เพชรเพชรบอลหรือมีเพชร
เอาพอดี
เพชรกันว่าพอดีนะ
อันนี้คืออันแผนกตำเนาะ
ใส่มะนาวตรงนี้ก็ ใส่เดะ
ล้างแล้วบ่ให้มือนะเฮ้ย บีบมะนาวนะ
เรียบร้อย
หอมเด้
เลยเนี่ยบ่งไม่ได้
เอาทั้งถ้วย
โทษเอาบอ
อืมถ้วยเอาว่า อะไรเครื่องปรุงนี่ดิเซอร์สิ
แล้วก็
เฮเฮมาแล้ว นี่เคยกินไหมนะ
นั่นผือแล้วบ่เฮ้ย
จังเลย
ป๊อดเอาลงครกเลย
เอาละฮาเลงลงไปมัน
ฮาละฮาเลง ฮาละฮาเลงจักพี่เหลือแล้วน่ะ
คืออย่างกระติ้วนะ
ว้าวแล้วแนวนั้นเลย อย่างที่
คืออย่างเงี้ยติ้ว
เอ้า
เอามือจับด้วยคน ขออนุญาตนำ วันนี้เราใส่ดอกแดกลงไปนะทุกคน
ดอกแดก
ขั้นกับ
เหงาอยู่เนาะ
เอาสิกัน
ฝีมือสาวเค้กน้อยเนาะมื้อนี้ เพราะว่าสาวฟิล์มบ่ได้มา แต่สาวฟิล์มมาคือ ประจำตำแหน่งคือสาวฟิล์ม
เป็นตำแหน่งเหรอ
มันเป็นตำแหน่งจ้า เขาเลื่อนตำแหน่งให้มาเป็นเชฟ
มันแล้วแล้วบัดนี้
ดี
แล้วแล้วฝนตกแล้วมันก็มีมาแล้ว อ๋อ
เต็มครกเนาะ
เต็มโคกมัน
เต็มคุกอายะ
แซ่บ
ใช่ไหม
<laughs> สีหน้า
โอ้เยอะเลย
อ่ะสีมองดู สีมองไหม
แซ่บแล้วก็แซ่บแซ่บ
อ่ะมาคนสีก็ต้อง
อ๋อ
อืมอ๋อทุกคนเลย ตรงนี้มัน
อืมห่อละลาย
ที่ห้องก็หลายมือนะจ๊ะ อืมน่ากินมากๆเลย
เอามามามากำลังแซ่บ
มาทุกคน มาเลยลงมือเลยเนาะ
อืม เลยเนาะคือ
น้ำจะเจอก็
อืม
มาเลยทุกคนกินน้ำไม่น้ำเดียว
แซ่บทุกคน
วันนี้เขามาสี่คน ให้กงแล้วกับ บ้ากอฟโอเคแล้วก็บ้าโคซี
บาคันใจ บาคันใจนะทุกคน
อืมกับปีมีนาแหละ
น้ำไป
อืมเอาจองมาตาเลี้ยง
จะได้จอกเนาะ คอยต้องอันบ่งจองเนาะ มันมือพอเนาะ
มันขายไม่ออกส่วนน้ำมันยังขายไม่ออก
ใครบอก
ส่วนน้ำขายไม่ออกนี่แหละ
อืม เป็นทีมงานปลอกปอกแป๊กประจำหมู่บ้าน ทีมงานเขาขายวีออตอนนี้
ไปทางใดผู้ใดก็ถามทุกคน เมื่อเลิกผู้บ้างมาขอเมื่อเลิกไปขอผู้สาวเขาจะถามแบบนี้เนาะเวลาเห็นพวกเรากัน
เกือบจะนอนนาแล้ว
ในใจผู้และอยากไปลีแต่หน้าผู้และ
ปะซ่องเลยเด้อเฮาไปติดตามเลยเด้อซ่องกงทินผู้ไทย
ฝากติดตามเราเลยทุกคน
ฝากติดตามกันได้ทุกคน
คนล้อคนล้อของหมู่บ้านนี่นะ จะทำถึงบนนี้เนาะ
ไม่มาก็เสมอ
เฮ็ดได้ใจปะ ไม่เพิ่มเมิดอันนั้นได้ปะ
มันประกอบ
แล้ว
มันไม่เพิ่ม
มีครบแก๊งไปเลยมันเนาะ
อืม
นะครับแก
แก๊งเฮากับที่ธุระหลายปะ
เราปล่อยเท่าไหร่ไม่ไม่เห็นเลย
ไปจักอันก็มีอันเป็นราคาหรือว่า กองกองมันทันสมัย
<laughs> อืม
เอาจ่องมาตักตักเอ้ยสักเสี้ยวเด็ด
เอาเลย
เออเดี๋ยวทีแหละ นี่
อืม
อืม
อ๋อได้หนัง
ที่เราจะกินไว้อันนี้นะ
เอาเลย
บงเดี๋ยวอิ่ม
ไว้แล้วสีไฟฮะเฮ็ด
โอ
เย็ดเค้
นี่ว่า
แบบมีแซ่บไหมเนาะจัดไปเลยบงจองเอา ลุย
ไปเลยวันนี้
ฮึดเอายองเลย
เอาทำมาเลย
เยอะ มา
เอาคำหนึ่งลงไปเอาว่าจังได้ลงท้องไปแล้ว นี่อ่ำเออจังซี่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย นี่ บ่ธรรมดาเด้อสีมือสาวเค้กกันนี่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ก็ไปหมดแล้วนะทุกคน
นี่เหลือเขาผู้เดียวเลย
ยังเหลือเบ้ากอฟ ยังเบ้ากอฟผู้เดียวทุกคน
มาเลย ลุยให้มันเมดพี่น้องเลย